เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยอยู่กับผมแตมเมอร์นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ มาไขความลับกันให้กระจ่างแน่ชัดกันเลยนะครับ เกี่ยวกับ Entity 303 ใน Minecraft Pocket Edition กันนั่นเองนะครับ ผมว่ามีจริงหรือไม่มีจริงนั่นครับผมนะ แต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ โอเค แล้วเราเจอกันนะครับผม
Is in the building, nigga.
นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็มาอยู่กันในหน้าเดสก์ท็อปโทรศัพท์ของผมกันแล้วนะครับผมนะซึ่งสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาค้นหา Entity 303 กันนั่นเองนะครับนะซึ่งขอบอกกันเลยว่าคลิปนี้นะครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะเพราะว่าบางคนก็เชื่อว่ามันมีจริง บางคนก็ไม่เชื่อ บางคนก็เชื่อว่ามันไม่มีนะฮะก็นะฮะ ก็เพียงนี้เป็นการค้นหาเท่านั้นนะฮะโอเค และเครื่องผมไม่มีไวรัสด้วยนะ ถ้าจะบอกว่ามันมาจากไวรัสนะฮะเพราะว่าผมโหลด Minecraft จาก Play Store โดยตรงนะฮะนะโอเค แล้ววิธีค้นหาที่เราจะค้นหา Entity 303 นะฮะผมจะเข้าไปที่แอป ES File Explorer นะครับผม แล้วก็ไปหาแอปที่มีชื่อว่า Minecraft นะฮะ Minecraft แอปที่มีชื่อว่า Minecraft กันนั่นเองนะฮะรอสักครู่ แล้วก็กดไปที่ Minecraft นะผม แล้วก็กดค้างไปที่ Minecraft นะฮะ แล้วก็กดไปที่นี่เลยนะฮะ กดไปที่อะไรวะสำรองนะฮะ กดไปที่สำรองปุ๊บเขาก็จะสำรองข้อมูลนะฮะ ปุ๊บสำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะฮะ โอเค แล้วเราก็กลับไปที่หน้าหลักกันเลย กลับไปที่หน้าหลักกันเลยนะฮะ แล้วก็กดหาคำว่าที่ว่า backup app นะฮะ แล้วก็จะเจอ Minecraft Pocket Edition นะฮะพอเจอ Minecraft Pocket Edition แล้วให้เรากดค้างกดเพิ่มเติมแล้วกดไปที่แตกไฟล์นะครับผมนะ แล้วกดไปที่ตกลงเลยแตกไฟล์ปัจจุบันนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้นะผมเราก็กำลังทำการแตกไฟล์ตัวเกมของ Minecraft Pocket Edition กันแล้วนะครับผม โอเค แตกไฟล์เสร็จนะ เรามาดูกันนะว่ามันจะเจอ Entity 303 หรือเปล่านะฮะ นี่คือตัวเกมแบบสิ่งที่ทำให้มันเป็นเกม Minecraft เลยนะ แบบว่าเหมือนเกม Minecraft อะถ้าเอานี่ไปรวมก็จะได้เกม Minecraft นะฮะ อันนี้ผมแยกออกมาจากตัวเกมเลยนะซึ่งมันจะมีพวก skin มีอะไรทุกอย่างที่อยู่ในเกม Minecraft จะอยู่ในไฟล์นี้อย่างเดียวเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะมี Entity 303 หรือเปล่านะฮะ อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ โอเค เข้าไปเลย กดไปที่ Asset นะฮะ นี่คือ Animation นะฮะ ไม่มีอะไร Behavior Pack แล้วก็ Variant ก็คือแพ็กอะไรเนี่ย Command อันนี้ก็คือฟอนต์ในเกม Minecraft Resource Pack Resource Pack เนี้ย skin ก็จะเป็น skin pack เนี่ย skin pack ที่อยู่ในเกม Minecraft นะ มันจะ มีทุก skin เลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหา skin ที่มีชื่อว่า อันนี้ Festival อันนี้ไม่ใช่นะ เราต้องหาตรง Resource Pack นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองออกไปดีกว่า แล้วเราไปดูในรูปแบบนี้ดีกว่านะ Achievement Armor นี่ก็คือชุดเกราะใน Minecraft นะฮะ อันนี้ก็คือ Armor Armor ธรรมดา Bed Beacon นี่ครับ เรามาลองค้นหาเลยมี skin Entity 303ไหม ไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือบล็อก อันนี้เป็น skin ของบล็อกทุกบล็อกในเกม Minecraft นะฮะ ไม่มีนะฮะ มาดูเรือนะฮะ ก็ไม่มีนะฮะ อันนี้ก็คือ border ไม่มี อันนี้ก็คือ border อะไรนะ border race bundle bundle ก็ไม่มีนะครับ campfire อันนี้เป็น skin campfire นะ ไม่มีนะครับ อันนี้ skin แมว อันนี้กล่อง skin ของกล่องนะฮะ กล่อง chest นะฮะ เห็นไหมอะไรที่อยู่ในเกมนะครับ มันจะเป็น skin หมดเลยนะฮะ นี่ครับเขาซ่อน skin คริสต์มาสไว้ด้วย เขาซ่อนกล่อง skin กล่องคริสต์มาสในนี้ไว้ด้วยนะ อันนี้ก็คือ City Fog Color Map ไม่ใช่นะฮะ Creeper Creeper อีกร่างหนึ่งวู้เขาซ่อนมาในเกม Minecraft นะฮะ หูเขาซ่อนมาในเกม Minecraft นะแป๊บเดียว เดี๋ยวลองไล่หาไปเรื่อยๆนะว่าจะมี Entity 303 หรือเปล่านะฮะ แต่ผมว่า อันนี้ก็เป็น skin ของวัวนะฮะ skin ของวัว Creeper อันนี้เป็น Creeper Enchant อันนี้ก็เป็นร่าง Creeper นะเนาะ แล้วตรงนี้ก็คือไม่ใช่หมดเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ Entity คือพวกม็อบพวกอะไรนะฮะ มาดูกันว่ามี Entity 303 หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ สตีฟนะฮะ Snowman นะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้เป็นหมีนะฮะ ใช่ไหม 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 ไม่ใช่เลยนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ Entity 303 นะฮะ ดูได้นะครับ ไม่มีเลย อันนี้คืออะไร อันนี้ไก่นะฮะ อันนี้ไก่ ก็ Entity ไปแล้วนะฮะ Achievement นะฮะ เป็นพวกดวงจันทร์ พวกดวงดาวนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ แล้วก็ Achievement อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นพวก Particle อะไรประมาณนี้มั้งนะ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็เป็น skin Festival นะฮะ พวก skin เยตินะฮะ นะ ไม่ใช่แล้วนะฮะ สรุปแล้วไม่มีนะฮะ อันนี้ก็คือฟอนต์ในเกม Minecraft นะที่มีทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือ ghast อันนี้ก็คือ ghast อีกร่างวู้มี ghast ร่างนี้ด้วยเหรอ แปลว่าผู้พัฒนาเขาเพิ่มมาใส่อย่างลับๆนะฮะ อันนี้ก็คือพวกฮาโลวีนนะฮะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีเลย อันนี้พวก item นะ โอ้ มี item ที่ถูกซ่อนเยอะแยะเลย หุย แปลว่าผู้สร้าง Minecraft เขาต้องกะเพิ่มมาแน่เลยนะ ดูสิ โห เยอะมากเลยแปลว่าเขาต้องเพิ่มมาในอนาคตแน่เลยเนี่ยเขาใส่ skin มาก่อนแล้ว แล้ว skin ไมครอนไม่มีนะฮะ มีไหมมีไหมเพนนะฮะเพนนะฮะไม่มีนะครับผมนะ pig นะฮะไม่มีนะครับผมนะ อ๋อ skin PVP อันนี้ rabbit กระต่ายไม่มีนะฮะไม่มีนะครับผม squirrel ไม่มีนะฮะ skeleton sugar setting ไม่มีนะครับผม skeleton ไม่มีนะฮะโอ้โหมีแต่ทำไม skin โอ้โหแปลว่าผมว่าเขาต้องเพิ่มมาในอนาคตแน่เลยนะโหของใหม่พวกนี้ ซอริโมทอฟ็อกโทฟ็อก villager villager wither boss wolf ซอมบี้หมดแล้วนะครับผมนะซึ่งเอาเป็นว่า Entity ไม่มีจริงนะครับผมนะอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะแต่ถ้าใครเชื่อว่ามีจริงมันก็อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่าใน Minecraft PE ผมค้นตัวเกมแล้วมันไม่มีนะฮะถ้าจะบอกเป็นไวรัสเครื่องผมก็ไม่มีไวรัสนะผมโหลดแท้มานะครับผมนะก็เอาสรุปสั้นๆว่า ยังไม่สรุปว่าเจอมีหรือไม่มีนะเราสรุปแค่ในคลิปนี้ว่าไม่เจอนะฮะนะโอเคนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะอยากให้ผมหาอะไรอีกอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับใครที่ดูคลิปนี้หรือคลิปไหนเสร็จรบกวนที่จะกดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับเย้